สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีควันหลงจากศึกฟุตบอลซีเกมมาฝากกันเหมือนเดิมโดยในคลิปนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซียหลังจากที่ทีมชาติของพวกเขาแพ้กับทีมชาติไทยของเราในศึกฟุตบอลชายซีเกมรอบรองชนะเลิศไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษจากวีรเทพป้อมพันธ์ที่ส่งผลให้ทัพช้างศึกของเราผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติเวียดนามเจ้าภาพที่ก็ชนะมาเลเซียในรอบรองมาได้ด้วยสกอร์เดียวกัน ซึ่งจากความพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยของทัพการูด้าในแมตช์นี้แฟนบอลชาวอินโดเขาจะมีมุมมองหลังเกมนัดนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยชาวอินโดคนแรกนี่ได้คอมเมนต์ถึงผลการแข่งขันในแมตช์นี้ว่า ทีมชาติไทยเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งมากเลยนะแต่ว่าเราก็ยังคงพ่ายแพ้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มาตัดพ้อด้วยว่า ทำไมเมื่อคู่แข่งคือทีมชาติไทยมันถึงเป็นอย่างนี้อยู่เสมอสภาพจิตใจของเราตกต่ำผลงานก็เละเทะพึ่งพาแต่บอลยาวที่มันไม่ชัดเจนจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีโค้ชคนไหนเลยที่มาเปลี่ยนเรื่องสภาพจิตใจได้ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่าไม่ว่าใครจะเป็นผู้ฝึกสอนถ้าคุณเล่นกับทีมชาติไทยคุณจะแพ้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองความพ่ายแพ้ของทีมชาติอินโดว่า ในความคิดของผมทีมชาติ Indonesia นั้นมีระดับการเล่นที่ต่ำกว่าไทยเราแพ้ทีมชาติไทยทุกด้านเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสภาพจิตใจและก็ความเข้าใจในเรื่องแท็กติก ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์โดยการตั้งคำถามต่อไปว่า ผมคิดว่าด้านร่างกายของเราน่ะโอเคนะแต่ในแง่ของแท็กติกเนี่ยมันธรรมดาชินแทยองนั้นเหมาะจะเป็นโค้ชทีมชาติต่อไปหรือไม่ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มีความคิดเห็นว่า นี่มันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากโค้ชอีกต่อไปแต่มันเป็นเพราะเรื่องของคุณภาพผู้เล่น Indonesia ผมคิดไว้ว่าด้วยผู้เล่นที่มาจากชุดใหญ่ Indonesia จะสามารถเอาชนะไทยได้แต่มันกลายเป็นว่าพวกเขาก็ยังคงไม่ชนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงศักยภาพของผู้เล่น Indonesia ว่า ทั้งความอึดการ control บอลการจ่ายบอลสิ่งพื้นฐานในฟุตบอลยังไม่ค่อยดีเลยโดยพื้นฐานแล้วไทยนั้นเหนือกว่าเราทุกอย่างซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ประเด็นมันก็คือไทยนั้นมีสมาคมฟุตบอลที่ดีมีลีกที่ดีที่สโมสรนั้นไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายใน เอ ซี แอล ได้อยู่เสมอเมื่อสิ่งเหล่านี้มันดีมันก็ได้ส่งผลโดยตรงไปถึงทีมชาติถ้าสมาคมและลีกห่วยทีมชาติมันก็จะห่วยด้วยดังนั้นจึงอย่าได้โทษผู้เล่นแล้วก็โค้ชกันเลยต่อให้เปลี่ยนสักร้อยโค้ชมันก็ไม่ work ส่วนคนต่อมานี่ได้มีมุมมองไปถึงกลยุทธ์การเล่นกับทีมชาติไทยว่าคู่แข่งทุกทีมต่างมาเล่นตั้งรับกับทีมชาติไทยอยู่เสมอนะมันจะดีกว่าไหมที่จะไปเปิดเกมรุกสู้ถ้ารู้ว่าในตอนจบพวกเขาก็จะต้องแพ้อีกครั้ง ส่วนคนต่อมานี่ก็มาตำหนิผลงานของทีมชาติอินโดว่าการพัฒนามันอยู่ที่ไหนควรพิจารณาว่านี่มันอยู่ในกระบวนการพัฒนาด้วยหรือเปล่าเมื่อเจอคู่ต่อสู้อย่างไทยและเวียดนามแล้วยังคงไม่ชนะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองต่อไปว่า มันยากนะที่จะเอาชนะไทยหรือเวียดนาม ถ้าเราไม่พัฒนาในเรื่องของสภาพจิตใจ ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยว่า ไทยจะยังคงชนะ Indonesia ถึงแม้ว่า Indonesia ฝึกสอนโดยมูรินโญ่ในขณะที่แฟนบอลคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อต่อการแพ้ทีมชาติไทยอีกครั้งของทีมชาติอินโดว่า ไทยแค่ย้ายทวีปไปซะเถอะเพื่อที่ Indonesia จะสามารถไปถึงรอบชิงแล้วก็เป็นแชมป์ได้ มันดูเหมือนว่าเป็นคำสาปหรือว่าอะไรก็ไม่รู้มันยากมากเลยที่จะเอาชนะทีมชาติไทยซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ขอเพียงแค่ไทยนั้นหายไปจากแผนที่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ยังได้มองผลงานของทัพการูด้าในเกมนี้ว่าการเล่นของ Indonesia ในการเจอกับไทยเนี่ยก็ค่อนข้างดีอยู่นะแต่ไทยนั้นยังคงดีกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้รักษาประตูที่หยุดการโจมตีของเอกี้ริกกี้วิธาแล้วก็อีกมากมายที่ล้วนโดนเซฟโดยผู้รักษาประตูของไทยและในตอนท้ายมันก็เป็นไทยที่ชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงเกมนี้ต่อไปด้วยว่าไทยนั้นแข็งแกร่งกว่าในการเล่นผ่านบอลด้วยเท้าต่อเท้ามีความอดทนในการเล่นเกมรุกแตกต่างจากทีมชาติ Indonesia ที่เร่งรีบจ่ายบอลที่เดาทางได้ง่าย มันเป็นโรคเก่าที่เรารักษาไม่หายทำไมต้องแพนิคกันด้วย คุณจำเป็นต้องนิ่งในการจัดการเกมรุกให้ได้เหมือนอย่างไทยหวังว่านี่มันจะเป็นบทเรียนสำหรับอนาคตแล้ววันหนึ่งไทยจะต้องแพ้เราอย่างแน่นอนส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่าผมยอมรับเลยนะว่าไทยนั้นเล่นกันได้ดีคุณภาพของผู้เล่นทั้งหมดพอๆกันมีการครอบครองบอลที่ดีเล่นเกมรับได้เลี้ยงบอลได้เล่นแบบ total football อย่างแท้จริง ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลอินโดที่ได้มองว่าถ้าอ้างอิงเกมการเล่นของทีมชาติ Indonesia มันก็ถือว่าค่อนข้างดีนะแต่ไทยนั้นมีความคงเส้นคงวามากกว่าอย่างที่รู้ราชาของอาเซียนแต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มองว่าผมคิดว่าเกมของไทยมันก็ยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับระดับทีมชาติชุดใหญ่เป้าหมายของพวกเขาก็เป็นการเล่นที่พึ่งพาโชคชะตาเช่นเดียวกันซึ่งเทพีฟอร์ทูน่ามันไม่ได้อยู่ข้าง Indonesia แต่จงรักษาจิตวิญญาณกันเอาไว้พยายามต่อไปจนถึงวันโลกาวินาศส่วนคนต่อมานี่ก็มองได้ว่าเกมของไทยนั้นดีกว่าเราเพียงแค่เล็กน้อย Indonesia เองก็มีโอกาสที่มากพอแต่ว่าไม่มีโชคพอที่จะเปลี่ยนเป็นประตูได้ในขณะที่ไทยนั้นมีโชคจากการที่กองหลังของ Indonesia เข้าสกัดกันช้าและมันก็เป็นเพียงประตูเดียวที่นำไทยไปสู่รอบชิงชนะเลิศ ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมมาถึงทีมชาติไทยของเราว่ามันเห็นได้ชัดเลยว่าบทบาทของผู้เล่นลูกครึ่งและก็ผู้เล่นที่เล่นอยู่ในต่างแดนนั้นมีความสำคัญสำหรับทีมชาติไทยมันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วทั้งในชุดใหญ่แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม เบนเดวิสนั้นมีการผ่านบอลที่แม่นยำเกมรับของโจนาธานก็ดีบวกกับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดที่มาแทนเบนเดวิสอีกแล้วยังมีกุตตับสันที่พิสูจน์มาแล้วในรอบแบ่งกลุ่มด้วยสามประตูส่วนชาวอินโดคนต่อมานี้ได้มาคอมเมนต์ตำหนิแผนการเล่นของทีมชาติ Indonesia ในแมตช์นี้ว่า ผมคิดว่าเราใช้กลยุทธ์ที่มันขี้ขลาดด้วยมีทีมจาก เอ เอฟ เอฟ บวกกับผู้เล่นอายุเกินแต่ว่าเรากลับไม่สามารถครองเกมได้แค่การบิวอัพอย่างเดียวมันยังทำได้ยากเลยในขณะที่ทีมชาติไทยกล้า pressing ถึงแนวรับของ Indonesia แต่เรากลับเล่นกันแบบรอโดยไม่ press แล้วจะหวังอะไรได้จากเกมนี้ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงผลลัพธ์ในเกมนี้ว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะที่จะเห็นทีมชาติของเราแพ้ในการเล่นกับทีมชาติไทยมันจะไม่ปกติมากถ้าได้เห็นทีมชาติของเราชนะ มันต้องยอมรับเลยว่าเราแพ้ทั้งในเรื่องของแท็กติกและก็กลยุทธ์และก็ยังมีผู้เล่นทีมชาติอีก สองสาม คนที่โดนปั่นประสาทได้ง่ายจากนักเตะไทยซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่าพูดตรงๆเลยนะผมสังเกตว่าไทยเนี่ยถ่วงเวลาเยอะมากจากการมีดราม่าเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการเป็นตะคริวที่ทำให้ทีมชาติของเรานั้นต้องร้อนรนและด้วยความกดดันที่สูงในที่สุดก็ติดกับดักดูได้จากการที่ริกกี้กัมบัวยะไม่เคยมีอารมณ์อะไรแบบนี้มันเป็นการกระทำที่ชาญฉลาดของไทยแต่ว่าไม่มีความเป็นนักกีฬามาก หยุดโทษชินแต่ยังกันเถอะซึ่งคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยการตำหนิทัพช้างศึกของเราว่า สไตล์การเล่นของทีมชาติไทยมันก็ยังคงเหมือนเดิมเมื่อทำประตูได้ก็จบลงด้วยการข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามเป็นนิสัยที่มีมาจนถึงตอนนี้ ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ในเชิงปลุกระดมที่ไม่รู้ว่าเขาทำจริงหรือเปล่านะครับว่าไปปั่นป่วน ไอ จี ของผู้เล่นไทยอย่างโจนาธานเข็มดีกันเถอะเขาเป็นผู้ปลุกปั่นที่ทำให้ Indonesia ต้องเสียสามใบแดง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงการแพ้กับทีมชาติไทยว่า ตราบใดที่ไทยยังคงเข้าแข่งขันเราจะไม่มีทางที่ได้แชมป์ไปตลอดกาล เราจำเป็นที่จะต้องทำงานให้หนักขึ้นและรักษาจิตวิญญาณเอาไว้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาตัดพ้อไปด้วยว่า ผ่านรอบแบ่งกลุ่มมาเจอทีมชาติไทยก็ล้มเหลวผ่านรอบแบ่งกลุ่มเจอไทยในรอบชิงก็ล้มเหลว เมื่อไหร่อะไรแบบนี้มันจะหยุดผมเหนื่อย ในขณะที่คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์ของชาว Indonesia คนสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ไปอีกว่า เรายังคงตามหลังไทยอยู่ไกลเลยนะทั้งในแง่ของสมาคมฟุตบอลลีกสภาพร่างกายและจิตใจของผู้เล่นรวมไปถึงด้านกองเชียร์ ไทยนั้นมีการเริ่มใช้ผู้เล่นลูกครึ่งจากยุโรปแล้วด้วยและพวกเขาก็ยังคงมีอายุที่น้อยที่เป็นสิ่งที่เราควรที่จะเอาอย่างหยุดคิดในเรื่องของผลลัพธ์ในครั้งนี้กันไปซะและก็มองกันต่อไปข้างหน้าถ้าสับสนว่าจะมองไปในทิศทางใดก็แค่มองไปที่ประเทศไทย อย่างน้อยจำเป็นที่จะต้องเพิ่มจำนวนผู้เล่นลูกครึ่งดาวรุ่งเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพลีกของเรา จงก้าวต่อไปเพื่อเหรียญทองมาตั้งเป้าเพื่อผลลัพธ์ที่สูงกว่ากันเถอะ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความรู้สึกหลังเกมส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาว Indonesia หลังเกมรอบรองชนะเลิศที่แพ้ให้กับทีมชาติไทยของเราที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงจากศึกฟุตบอล Sea Games กันในคลิปนี้ โดยเกมนัดถัดไปทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมเจ้าภาพเวียดนามในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ยังไงก็มารอเชียร์ทัพช้างศึกของเราให้คว้าเหรียญทองไปด้วยกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ